ง่ายๆแต่อร่อยจนต้องยกนิ้วเลย บวบต้องหั่นแบบนี้นะคะ เหมือนเหลาดินสอเลย แบบนี้นะคะ มือเก็บเอาไว้ไม่ต้องหั่น ไม่ต้องตัด ขั้นแรกตั้งน้ำมันให้ร้อน ใส่หอมกระเทียมลงไปเจียวให้หอม ตอกไข่ใส่ลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปที่ไข่นะ ไข่จะได้ไม่จืด ใช้มือเหมือนเดิม ผัดให้หอมนะคะ พอไข่หอมแล้วเราก็ใส่ บวบลงไป แล้วก็ใส่น้ำมันหอยตา โฟอีฟ ซอสหอยนางรม ที่บ้านใช้มาสเตอร์เชฟ ตอนนี้เป็นโฟอีฟแล้ว เพราะโฟอีฟเป็นพรีเซนเตอร์ เลยเรียกว่ายี่ห้อโฟอีฟ ผัดให้น้ำมันหอยมันเข้าไปในเนื้อบวบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำ พอเห็นว่าน้ำมันหอยมันเคลือบบวบได้ที่แล้วแบบบวบก็แวววาวสวยงาม ก็เติมน้ำได้ แล้วแต่ชอบเลย ที่บ้านชอบ จานน้ำ <laughs> จานน้ำก็คือราดน้ำนะคะ จานก็ภาษาใต้ ภาษาภูเก็ตไม่รู้ที่อื่นเขาเรียกแบบนี้ไหมคะ เอาน้ำมาราดข้าว จานน้ำ จานน้ำ แล้วก็ปิดฝาไว้แป๊บนึงนะคะ บวบจะได้นิ่มอร่อย นี่ก็หรี่ไฟเหลือไฟกลาง ไฟ น้อยๆ ให้มันเดือดปุบๆพอค่ะ ให้เดือดแค่นี้พอ แล้วก็ปิดฝาไป เดือดแค่นี้นะ เดี๋ยวดูไม่ทัน แล้วก็ปิดฝาไว้สักแป๊บ ระหว่างนี้ก็ไปพักดื่มน้ำตามอัธยาศัย น้ำมันหอย ยี่ห้อเมกาเชฟนะคะ ไม่ใช่มาสเตอร์เชฟ พร้อมกับน้อง ฝ้ายโฟบี บวบนิ่มแล้ว ปิดไฟเอาลงได้เลย ปิดไฟเอาลงจากเตาได้เลยค่ะ เทใส่จานเลย วันนี้เปิดไฟทำกับข้าวด้วยนะคะ คราวที่แล้ว FC ทัก มาว่า ทำไมมืดจัง วันนั้นฝนขึ้นด้วยแหละ มีเมฆฝนปกคลุมเป็นส่วนมาก เรียบร้อยแล้ว ร้อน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  นี่ เห็นชัดแล้วเที่ยวนี้ บวบผัดไข่ ผัดน้ำมันหอยจ้า รสชาติก็ให้มันเค็มๆหวานๆ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มแล้วนะ เพราะบวบก็หอม น้ำมันหอยก็ช่วยปรุงรสไปแล้วระดับหนึ่ง กินได้ทั้งครอบครัว